ทุกคนดูที่นอนสิ โอ้ยเป็นมุ้งใบบัวหรือเปล่าเขาเรียกแบบนี้เป็นมุ้งยังไงดูน้ำสิ สวยมากนี่ที่Pakchongทุกคนดูต้นยูงทองสวยมากห้องเลิศมากทุกคนเนี่ยเพิ่งมาถึงเป็น EP แรกของที่นี่นะทุกคนจ๋าไม่อยากจะเซฟทุกคนที่นอนเลิศมากแล้วก็ดูสิ ทูวงทีวีจอแบนสุดฤทธิ์สุดเดชนะฮะดูเปิดมาข้างนอกนี่ทุกคน ดูบรรยากาศเงียบสงบส่วนตัวมากดูต้นไม้สิ โอ้ยดูสิทุกคนสวยไหมล่ะเนี่ย นะฮะ ดูสิทุกคนเงียบสงบมากเลยอะนะฮะ เนี่ยทุกคน 3/8ทุกคนเลขเด็ดนะฮะงวดนี้ นะฮะสวยธรรมชาติมากเดินมาจาก ซอย16เทศบาลในเมืองPakchongนะทุกคนข้ามทางรถไฟมานะ แล้วก็จะเห็นเทศบาล16เลยทุกคนเดินเข้ามาเรื่อยๆประมาณ 800-900 เมตรประมาณนี้ฮะทุกคนเดินออกกำลังกายมานะครับ นี่ฮะ บรรยากาศดีมากแอร์เย็นฉ่ำห้องน้ำธรรมชาติสวยงามดูสิกว้างขวาง ทุกคน เลิศไหม เลิศมากทุกคน ฮะPakchongต้องมาที่นี่เท่านั้นนะฮะถ้าเกิดมาในแนวแบบรีสอร์ทนะฮะทุกคนที่เป็นแนวริมน้ำสงบเงียบอุ้ยกล้วยหินทุกคน กล้วยหักมุก อ๋อดูธรรมชาติสิมันช่างแบบ สุดยอดเนาะ สวรรค์บนดินทุกคนดูสิ ไปหาอะไรทานไหม เห็นว่าตรงนี้จะมีอาหารเจเรายังไม่เคยกินอาหารเจเลยอะช่วงนี้อะไปหาอาหารเจแถวนี้กันเห็นบอกว่ามีร้านอิ่มบุญทุกคนอยู่ไม่ไกลจาก บ้านสวนริมน้ำแห่งนี้ทุกคน นี่ฮะมีเปลนั่งมีอะไรเงี้ยฮะธรรมชาติสุดๆ เลิศมากชอบมากเลยอะทุกคนเดี๋ยวเราชาร์จแบตก่อนเนาะ ที่นั่งเลิศบรรยากาศเลิศ ดูสิ หนูไง ไปถึงบัญชาสวรรค์ชั้นฟ้าสวยมากทุกคนเอ้ยดูสิ
ที่ใช้บริการเนี่ย 3 คลับนะคะบ่อยมาก
เสียดายมาคนเดียวเนาะโอ้ยเดี๋ยวเราโทรหาเพื่อนไหมมีเพื่อนแถวนี้ไหมโอ้นึกก่อนว่ามีเพื่อนอยู่แถวเขาใหญ่แถวโคราชเขาจะมาทันไหมมานั่งคุยกันสักหน่อยประมาณนี้ดีไหมฮะ นี่ฮะทุกคน ดูทีวีกัน เลิศมากทุกคน สุดจะพูด นี่ฮะ นี่ฮะ เลิศเนาะ บ้านสวนริมน้ำ EP 1ไปก่อนทุกคนจากดูต้นไม้สิโบกสะบิดสะบัดสะบดนะฮะ ลมเย็นๆทุกคน